สวัสดีค่ะโค้ชวีณานะคะทริปนี้จะเป็นทริปที่โค้ชจะชวนพวกเราไปเที่ยวญี่ปุ่นกันค่ะนะคะทริปนี้เป็นทริปที่โค้ชชวนคุณแอนดี้นะคุณแอนดี้เป็นสามีของโค้ชนะคะเขาเป็นเอกเรื่องของการท่องเที่ยวนะเราอยากจะทำทริปที่เหมือนเพื่อนชวนกันไปเที่ยวนะคะก็จะเป็นทริปที่เป็นแบบเที่ยวสบายๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวโค้ชจะให้คุณดี้เล่าแบบรวดเร็วนะคะโปรแกรมที่ในทริปญี่ปุ่นมีอะไรบ้างคะคุณแอนดี้เชิญเลยค่ะ
อ่ะเราไปเที่ยวกันนะครับโปรแกรมนี้ผมขอเรียกว่าโปรแกรม คิวชูนะครับ เที่ยวแบบคนญี่ปุ่นกินแบบคนญี่ปุ่นนะครับที่เราจะไปก็คือฟุกุโอกะนะครับซากะนะครับยูฟุอินเปปปุนะครับหลักๆเลยเหตุที่ผมไปน้อยเมืองก็จริงผมก็จะมาเน้นให้เพราะว่าโค้ชเขาเป็นสายช็อปเพราะฉะนั้นเราจะเพิ่มส่วนของการช้อปปิ้งเพื่อให้โค้ชได้พาท่านทั้งหลาย
อืม อืม อืมอืม
ไปเลือกซื้อหาของนะครับของที่เราซื้อหาก็คือย่านที่ผมพักอยู่ในย่านเรียกว่าย่านช้อปปิ้งไม่ต้องกลัวไม่มีที่ช็อปที่ช็อปเพียบนะครับแต่ก่อนเราจะไปช้อปปิ้งเราก็จะไปไหว้พระไปสักการะศาลเจ้าต่างๆก่อนศาลเจ้าและวัดที่สำคัญก็คืออย่างเช่นวัดนันโซอินพระพุทธรูปปางสายญาติที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น
อืม อ่า อืม ใหญ่ที่สุด
นะฮะสายการค้าสายขอหวยลอตเตอรี่ห้ามพลาดที่2ศาลเจ้าดาไซฟุ1 ใน2ศาลเจ้าเทนมันกุที่สำคัญที่สุดของประเทศญี่ปุ่น
อ่า โอเค
นะครับอันที่3ก็คือ นะครับศาลเจ้า ยูโทคุอินาริอันนี้ถ้าเกิดใครเคยดูนะครับ
อืม
กลเกมกามเทพที่พี่เบิร์ดเล่นอันนี้แหละครับสวยมากนะครับอันนี้ต้องไปนะครับส่วนยูฟูอินก็คือเป็นที่ที่ออกจากไปต่างจังหวัดสักนิดนึงมีรถ
อ่าโอเคโอเค
Limited Express สวยมากสายยาฟุอินโนโมริ
อืม
นะครับนั่งไปเที่ยวนะครับแล้วก็ไปเมืองน้ำพุร้อนเปปปุที่อันดับหนึ่งของญี่ปุ่นนะครับเปปปุนะครับ
อ่าเยี่ยมเลยนะคะ
แล้วก็หลังจากนี้ที่ช้อปปิ้งที่ท่านจะได้สำคัญสำคัญก็คือ Canal City ใหญ่มาก
อืม
และอันที่2ก็คือย่านช้อปปิ้งในย่านเทนจินเทนจินนี่ทั้งใหญ่ทั้งกว้างห้างสรรพสินค้าเพียบ
อ่า โอเค
สินค้ามือสองก็มี
โอเคเรื่องช้อปปิ้งต้องแอบบอกนิดนึงคือถ้าเกิดว่าปกติถ้าใครตามโค้ชจะรู้ว่าโค้ชสอนช้อปปิ้งมาเป็น10ปีนะคะทริปนี้พิเศษก็คือใครอยากจะช้อปปิ้งอะไรโค้ชบอกเลยโค้ชจะช่วยเลือกให้โดยเฉพาะสินค้าที่เป็นแบรนด์เนมไหนจะลงทุนแบรนด์เนมแล้วต้องรู้หลักการเลือกสำหรับแบรนด์เนมนะคะแล้วกลับมาโค้ชบอกแล้วคุ้มค่าฉะนั้นช่วงนี้ใครจะช็อปเชิปหยุดก่อนช้าก่อนนะคะเก็บตังค์ไว้เดี๋ยวเราไปช็อปด้วยกันนะคะทริปจัดวันที่
ครับ 1 ถึง 6 มิถุนายน
รับ
นะครับรับแค่14ท่าน long weekend นะลางานน้อยมากครับ
โอเค
บินการบินไทย
เย่นะคะใครที่สนใจนะฟังตรงนี้ใจเต้นตึกตักรีบสำรวจพาสปอร์ตด่วนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันทริปนี้ไปเที่ยวญี่ปุ่นโค้ชวีณากับลุงแอนดี้ค่ะตอนนี้เราไปก่อนแล้วค่ะใครสนใจเขียน inbox เข้ามานะบ๊ายบาย
อาริกาโต